สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ของ ทวีคนเดิมสู้ขู่สุขคนครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้นะครับถือโอกาสนะครับลงเลขของแม่บัวคำนะครับอยู่ทางแกงเรื่องจางเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอยู่ทางสารคามพี่น้องนะครับทางบ้านแกงเรื่องจาน นะครับเพิ่นให้แนวทางมานะครับแต่เอาเพิ่นบ่ให้ทายถ้ำ นะครับเพิ่นให้แต่ตัวเลขมากก็เลยถือโอกาสนะครับมาถ่ายถ้ำ อยู่ที่นะครับลำน้ำซี่ ให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำกันพร้อมกับตัวเลขของ แม่บัวคำเด้อพี่น้องเด้อนะครับแม่บัวคำอยู่ทาง อ่าแกงเรื่องจานพี่น้องนะครับ ถือโอกาสถ่ายถ้ำบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งน้ำกันอยู่ที่ ตรงน้ำตกนะครับหรือว่าอ่า ลำน้ำซี่นะครับอยู่ทางโกสุมพิสัยพี่น้องนะครับเพิ่นยกสะดุ้งทางปุ่นพี่น้องนะครับเห็นบ่พี่น้องเนาะ เอาทางปุ่นเพิ่นมียกสะดุ้งพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ นะครับน้ำก็หน่อยลงหน่อยลงพี่น้องนะครับขนาดหน้าฝนน้ำยังหน่อยลงพี่น้อง นะครับ อาพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลูกให้หลานช่อง ทวีคนเดิมนำในเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่ฝากน้องสู้ขู่ทุกคนพี่น้องให้กำลังแรงใจลูกหลานนำแน่นะครับพ่อมีกำลังแรงใจไปเฮ็ดคลิปใหม่ๆทำคลิปใหม่ๆเดินทางไปหาตัวเลขมาตอนพี่ตอนน้องฝากป้าฝากลุงนำกันสู้ขู่ทุกคน นะครับหวังกำลังแรงหวังกำลังแรงใจจากพี่จากน้องสู้ขู่ทุกคนละพี่น้องนะครับจะไปได้มาได้กับหวังแรงเชียร์จากพี่จากน้อง นะครับพี่น้องนะครับลูกหลานสุขุทุกคนให้กำลังแรงใจนะครับทางช่อง ทวีคนเดิมก็ติดตามนะครับไปหามาให้พี่ให้น้องตอนป้าตอนลุงได้เบิ่งได้ชมน้ำกันนะครับพี่น้องมักบ่มักก็อีกแบบหนึงพี่น้องนะครับบ่มักก็เบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิงพอดังกับพ่อพี่น้องเนาะ อาสลับมื้อนี้นะครับตัวเลขแนวทางนะครับของแม่บัวคำทางบ้านแจงเรื่องจานเด้อพี่น้องเด้อทางจังหวัดมหาสารคามเพิ่นให้แนวทางมาแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ทายถ้ำเพิ่นพี่น้องนะครับเพิ่นให้แต่ตัวเลขเพิ่นเป็น เอ ไอ ได้บอกพี่น้องเนาะ ให้ตัวเลขมานะครับถือมาสี่งวดติดแล้วพี่น้องนะครับพร้อมทั้งเลขวิ่ง นะครับงวดนี้เป็นงวดที่ห้านะครับทางช่องไปลงให้เอามาลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันสลับมือนี้นะครับถ่ายทำบรรยากาศอยู่ที่ นะครับลำน้ำชีให้พี่น้องได้ชมเบิ่งได้ชมน้ำกันบรรยากาศงามๆสวยๆพี่น้องนะครับ ผมมาทางสารคามผมต้องแวะมาทางนี้พี่น้องนะครับ ภาพบ่แวะ แสดงว่าบ่ได้มาทางสารคามพี่น้อง นะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันนี่คือบรรยากาศน้ำตก นะครับน้ำโตนลำน้ำชีพี่น้องงามงามพี่น้อง เบิ่งดูเพิ่นยกสะดุ้งพี่น้อง น้ำก็น้อยลงน้อยลงพี่น้องมันเป็นจังใดก็บุพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางของแม่บัวคำ บ้านแจงเรื่องจานได้พี่น้องเด้อเพิ่นไห้มาสี่งวดติดเข่ามาเทิงบนเทิงล่างนะครับเพิ่นไห้เลขวิ่งพี่น้องนะครับเพิ่นไห้เลขวิ่งบางเที่ยก็เข่าบนบางเที่ยก็เข่าล่างพี่น้องนะครับสองจุดสองหางเพิ่นเข่าตลอดเลยพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาก็เข่าพี่น้อง นะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้ วิ่งที่สามพี่น้องนะครับ สามกับห้าก็เข่าที่สามเด้อพี่น้องเด้องวดนี้เพิ่นวิ่งตัวใด ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องนะครับลุงป้าปู่ย่าตายายลูกหลานทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาก็ได้เบิ่งคลิปเบิ่งให้มันจบเด้อพี่น้องเด้อนะครับจะข้ามไปข้ามมานะครับบ่โดนดอกพี่น้องแค่เวลาแปดนาทีถึงสิบนาทีทางช่องเฮ็ดบ่โดนพี่น้องเนาะ เอานะครับทาง YouTube เออหรือว่า อ่าทางกดเพิ่นเพิ่นให้เวลานะครับขั้นต่ำที่สุดก็คือแปดนาทีสิบนาทีพี่น้องนะครับเราก็ต้องเฮ็ดเกินจากเล็กจากน้อยอีกสิบนาที นะครับ ฝากพี่ฝากน้องสู่ขู่สุขคนเด้อนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลูกให้หลานนำแน่นะครับสำหรับคลิป คลิปนี้นะครับ ลงเป็นครั้งแรกนะครับของแม่บัวคำนะครับข้างแกงเรื่องจานนะครับแต่ว่ากระแสเสียงชาวบ้านเพิ่นซาเพิ่นลือเพิ่นบอกเพิ่นแนะนำให้ไปหาเพิ่นเบิ่งเปียงไปถามเพิ่นเปียงหาเพิ่นให้แนวทาง นะครับตอนแรกเพิ่นก็บ่ให้แนวทางดอกพี่น้องเพิ่นอยากอายพี่น้องเว้าไปเว้ามาเพิ่นก็เลยให้ตัวเลขมาแต่ว่าให้ไปเว้าเอาเด้อไปเขียนเอาเองไปเฮ็ดเอาเองบ่ให้ทายถ้ำอยู่หั่นว่าท่านพี่น้องเพิ่นอยากอายคนว่าท่านว่านะครับสี่งวดติดพี่น้องเป็นงวดที่ห้านะครับงวดที่ห้านี่เพิ่นให้วิ่งตัวใดแล้วพร้อมทั้งจับชุดจับคู่ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันได้พี่น้องเด้อนะครับเอาไปเบิ่งตัวเลขน้ำกันสำหรับเลขแม่บัวคำนะครับที่เป็นตัวใดฝากพี่ฝากน้องนะครับเบิ่งคลิปเบิ่งให้มันจบน้ำกันได้พี่น้องเด้อ นะครับนี่คือบรรยากาศอยู่ทาง อ่า บุงลิง นะครับโกสุมพิสัยพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวก็ฮ้อนฮ้อนดอกพี่น้อง นะครับแอดกับ ถ่ายทำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งน้ำกันเพื่อพี่น้องจะได้เห็นภาพน้ำกันว่าเป็นอย่างไรสำหรับบุงลิงทางโกสุมพี่น้องนะครับลิงกะ อ่าตอนนี้เพิ่นก็จับไปหลายแล้วพี่น้อง นะครับ อาบัดนี้พี่น้องเบิ่งตัวเลขน้ำกันสำหรับเลขแม่บัวคำงวดประจำวันที่ นะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง นะครับเลขแม่บัวคำให้วิ่งสี่งวด นะครับสี่งวดติดสี่งวดซ้อนแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับเขียนบ่เบิดเพราะว่าสมุดมันเต็มก่อนพี่น้อง นะครับสี่งวดซ้อนแล้วพี่น้องนะครับเพิ่นให้วิ่งบนวิ่งล่างก็คือเก้ากับหนึ่งพี่น้อง เก้ากับหนึ่งเลยพี่น้องเด้อเก้ากับหนึ่งมาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า มาเท่ๆตัวหนึ่งพี่น้องนะครับเดี๋ยวที่เขาบนเขาล่างกับบ่ฮู้ว่าก้อนเพิ่นให้ห้า นะครับห้าและ สามพี่น้อง นะครับผลออกมาก็คือ นะครับสามศูนย์ศูนย์สามพี่น้อง นะครับเอา นะครับสำหรับเลขวิ่งเพิ่นงวดนี้นะครับเพิ่นให้เก้ากับหนึ่ง นะครับเพิ่นให้เก้ากับหนึ่งก็คือเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าสามสามเก้าพี่น้องนะครับเก้าสี่สี่เก้า สำหรับหนึ่งก็มีหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วก็หาหนึ่งหนึ่งหา หนึ่งสี่สี่หนึ่งกับหนึ่งหกหกหนึ่งได้พี่น้องเด้อสี่ชุดสี่หางคือกันแปดชุดแปดหางร่วมกันพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี สู่กูสุกคนพิจารณาเบิ่งให้ดี มักก็ค่อยไปจัดไปหาพี่น้องสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับช่องทางเป็นเพียงแนวทาง เป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องเพียงเท่านั้นบ่สามารถรับรู้ว่าเลขสิออกตัวใด นะครับสำหรับคุณแม่บัวคำ นะครับสถิติที่ผ่านมาสี่งวดซ้อนสี่งวดติดนะครับปัง ทุก คนปังทั้งหมู่บ้านพี่น้องนะครับ อ่าไปซื้อกับข้าวหรือว่าไปซื้อ น้ำอยู่ร้านค้าร้านค้าเพิ่นเว้าสู่ฟัง นะครับก็เลยไปติดตาม ไปขอแนวทางนำแม่บัวคำเพิ่นให้ตัวเลขมานะครับให้มาถ่ายถ้ำก็เลยมาถือโอกาสถ่ายถ้ำเอาวิวงามๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันอยู่ที่ อ่าลำน้ำซี่น้ำตกน้ำตูน นะครับอยู่ทางโกสุมพิสัยพี่น้องฝากพี่ฝากน้องสู่ขู่ทุกคนพิจารณาเบิ่งให้ดีพี่น้องเนาะ มากแล้วก็แคปหน้าจอไว้พี่น้องนะครับสำหรับแนวทางของแม่บัวคำนะครับสี่งวดซ้อนสี่งวดติดนะครับเลขวิ่งคนบ่เคยหลุดเคยพลาดจากเสียพี่น้องงวดนี้สิหลุดบ่หลุดติดติดบ่ติด ที่ถูกบ่ถูกพี่น้องติดตามเบิ่งติดตามชมนำกันผลงานของเพิ่นสี่งวดซ้อน นะครับไทยบ้านเพิ่นซาเพิ่นลือพี่น้องนะครับแต่ว่ายังบ่ทันมีคนไปถ่ายทำ YouTube นำเพิ่นพี่น้องนะครับเนาะท่องทาง Thawi คนเดิมก็ เดินทางไปขอแนวทางนำเพิ่น นะครับเพิ่นก็ให้ตัวเลขมานะครับได้มาถ่ายทำเอาเองพี่น้องนะครับก็ได้มาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน หวังว่าพี่น้องคงถูกอกถูกใจพี่น้องเนาะ <coughs> แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องนะครับถูกอกถูกใจก็แคปหน้าจอไว้สำหรับแนวทางของแม่บัวคำนะครับสี่งวดซ้อนนะครับสำหรับเลขวิ่งเพิ่นเข้ามาตลอดพี่น้องนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหกพี่น้อง งวดนี้เพิ่นให้วิ่งที่เก้ากับหนึ่งพี่น้องนะครับวิ่งล่างบนนะพี่น้องเด้อเก้ากับหนึ่งก็เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าสามสามเก้า เก้าสี่สี่เก้า สำหรับหนึ่งก็มีหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งพี่น้อง นะครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ เพื่อพี่พี่น้องออกไปในตลาดนะครับตะลี่จะได้จับจองซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้ท่านพี่น้อง นะครับทางช่องบ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดได้อพี่น้องเด้อ สนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณ ครับในการรับชมพี่น้องนะครับมักก็คอยไปจัดไปหาไปซื้อกันพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมขอบคุณเป็นอย่างสูงพี่น้องเขามาเป็นกำลังแรงใจตั้งแต่ต้นคลิป จนว่าจบคลิปนะครับ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ของ Thawi คนเดิมอยู่ดีไม่แห้งร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าสิได้ ความไข่ยาเสด็จมีมาสำหรับคลิปนี้นะครับเลขแม่บัวคำนะครับลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันฝากพี่ฝากน้องตอนป้าตอนลุงนะครับตอนลูกตอนหลานนะพี่น้องเด้อนะครับ ผลงานของเพิ่นสี่งวดซ้อนนะครับงวดนี้เป็นงวดที่ห้า จะเป็นยังไงพี่น้องติดตามเบิ่งติดตามชม นะครับ มักก็ค่อยไปจัดไปหาได้พี่น้องนะครับถ้าบ่มักก็เลี่ยนผ่านนะครับเบิ่งเป็นความสุขความบันเทิงแค่นั้นก็พอพี่น้องนะครับ ฝากพี่ฝากน้องสู่ขู่ทุกคนแล้วหวังว่าพี่น้องคงเข้าอกเข้าใจหวังว่าพี่น้องคงถูกอกถูกใจนะครับมักก็ไปจัดใส่กับอาจารย์อื่นเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับขอบพระคุณหลายๆพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมรับฟังขอบพระคุณผู้รับผู้ใหญ่ใจบุญใจดี นะครับที่ส่งแนวทางมาให้ขอบพระคุณคุณแม่บัวคำทางบ้านแจงเรื่องจานหลายๆเด้อนะครับขอบพระคุณขอให้อีแม่อยู่ดีไม่แห้ง ร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าสิได้อีแม่นะครับความไข่อย่าสิได้มีมาเด้อแม่เด้อนะครับสำหรับคลิปของอีแม่นี่เป็นคลิปนะครับเลขวิ่งนะครับสี่งวดซ้อนของเพื่อนพี่น้องงวดนี้ทางช่องลูกหลานทวีคนเดิมไปขอแนวทางน้ำแม่บัวคำมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำกันนี่เป็นงวดที่ห้านะครับผลงานของเพื่อนที่เป็นอย่างไรฝากพี่น้องติดตามเบิ่งติดตามชมนะครับขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทั้งไกลทั้งไกลนะครับขอบคุณลูกหลานที่เขามารับชมรับฟังขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาติดตามนะครับขอบคุณที่ท่านกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทวีคนเดิมนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ผมจะขอจบคลิปของแม่บัวคำนะครับในชุดเลขวิ่งสี่ชุดสี่งวดนะครับที่ยังไม่เคยหลุดนะครับพร้อมกับจับชุดอขอจบไว้เพียงแค่นี้ออกกล่าวคำว่าอยู่ดีไม่แห้งเลยพี่น้องเด้อ นะครับ ออกกล่าวคำว่าอยู่ดีไม่แห้งสู่ขู่สุขคนพี่น้องนะครับสวัสดีครับ